สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามา diy จอบนะครับ จอบทำเองแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเหล็กอยู่นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำจากเศษเหล็กนะครับแล้วก็ด้ามจับนะครับทำจากเหล็กท่อแป๊บหกหุนนะครับผม มาครับผมมีวิธีการทำอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับซึ่งทำง่ายมากๆเลยนะครับผม
นี่นะครับผมก็จะใช้เหล็กแผ่นนะครับวัดยี่สิบเซนนะครับผมแล้วก็ขีดเส้นเป็นมุมโค้ง แบบนี้เลยนะครับ แล้วทำการตัดนะครับผม ตัวนี้ผมก็ใช้เครื่องพัดมาตัดนะครับซึ่งทำให้สะดวกและไวยิ่งขึ้น หลังจากตัดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาทำการ เจียนะครับ เจียตรงไอ้ ที่ตัดมาโค้งมนเนี่ยนะครับให้เรียบเสมอกันก่อนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็จะเจีย เหล็กตัวนี้นะครับให้บางนะครับแล้วก็ ให้คมเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเหล็กสามมิลนะครับก็เจียยากหน่อยนะครับต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการเจีย ก็เจียสโลปไปนะครับ ด้านหน้าแบบนี้ด้านหลังนะครับจะเจียนิดเดียวนะครับไม่เจียเยอะมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคมจะสึกไวนะครับผม ก็หลังจากเจียเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะใช้แก๊สเผาเหล็กตัวนี้นะครับเผาให้แดงเลยนะครับแล้วก็นำไปจุ่มน้ำมันนะครับ เพื่อที่จะช่วยกันสนิมของตัวเหล็กตัวนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใช้ เหล็กหกหุนนะครับมาทำด้ามนะครับก็จะเชื่อมตรงปลายตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราก็เชื่อม ให้รอบเลยนะครับ หลังจากเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะตัดเหล็ก เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับมาใส่ ด้วยนะครับเพื่อกัน จอบตัวนี้นะครับเวลาขุดดินไปมันจะได้ไม่คดงอนะครับผม เนี่ยนะครับก็เราใส่ไปแบบนี้นะครับ จะช่วยทำให้จอบของเรามีความแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เวลาขุดดินดินจะไม่ค่อยติดจอบนะครับถ้าเราใส่ตรงนี้ไป นี่นะครับก็ทำเสร็จเจียเก็บให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาทำการปิด รูด้านท้ายนะครับ ปิดปากท่อนะครับเพื่อไม่ให้ ดินหรือน้ำเข้านะครับผมถ้าเกิดว่าน้ำเข้าไปเดี๋ยวจะเป็นสนิมนะครับผมก็หาเศษเหล็กนะครับมา ตัดใส่นะครับปิดแบบนี้เลยนะครับก็ ทำการเชื่อมเจียเก็บให้เรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ
นี่นะครับผมจอบของเรานะครับก็ทำออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม หน้าตาของจอบของเรานะครับจะออกมาลักษณะนี้นะครับผมโค้งมนแบบนี้นะครับผมซึ่งการทำแบบนี้นะครับเราสามารถถากหญ้าก็ได้นะครับหรือว่านำมาขุดหลุมก็ได้นะครับผมนี่เลย จอบตัวนี้นะครับผมก็จะทำมาแล้วก็จะมาเก็บไว้ที่บ้านสวนพาคินนะครับผมเอามาไว้ขุดหลุมหรือว่าถางหญ้าต่างๆนะครับ เนี่ยนะครับตรงไหนรกนะครับเราก็สามารถถางได้นะครับหรือว่าเราต้องการขุดหลุมนะครับเราก็สามารถทำได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดลองถางตรงนี้ให้ดูนะครับผมตรงนี้ก็เป็นต้นข้าวนะครับ จอบตัวนี้นะครับก็ออกแบบมาลักษณะเบานะครับแล้วก็คมมากๆนะครับผมถางหญ้าได้แบบสบายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขุดหลุมดูบ้างนะครับ ก็เนี่ยเลยนะครับก็ นำมาขุดดินนะครับก็ขุดได้แบบสบายๆเลยนะครับผมน้ำหนักตัวจอบไม่ได้ หนักมากนะครับตัว จอบตัวนี้นะครับก็หนาแค่สามมิลนะครับตัวนี้หนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ นี่นะครับผมก็ จอบตัวนี้นะครับเหมาะกับงานไร่งานสวนมากๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็เป็นไอเดียการทำจอบแบบง่ายๆนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ทำงานต่อครับ